สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาพบกับช่องเกษตรอินทรีย์ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะ วันนี้ แม่จะมาทำอะไร
ซ่อมข้าว
ทำไมต้องซ่อม เพราะเหตุผลอะไรต้องซ่อม
เพราะ ไอ้มันเป็นแอ่งน้ำก็แช่มันก็ข้าวก็ตาย
เหตุผลที่ตรงนี้เป็นแอ่งน้ำเพราะว่าอะไร
เพราะน้ำมันท่วม
น้ำท่วมช่วงนั้นนะคะ น้ำท่วมหว่านข้าวนะคะ แล้วก็วิทน้ำออกกัน ก็จะมีแอ่ง เดี๋ยววันนี้แม่จะลงมือซ่อมอีก อ่ะ ปฏิบัติหน้าที่แล้ว อ่ะ อันนี้คือว่าถอนโยนถอนโยน ดึงออกง่าย เพราะว่ามันเป็นที่ดินนุ่ม นี่ดูโยนเลย เดี๋ยวนะ แม่ล้างราก โชว์รากให้ดูกอกอหนึ่งสิ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวขอซูมนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวดูนะพื้นนี้นะ พื้นนี้ตรงนี้นะคะ เป็นที่วิทน้ำของเราวิทน้ำออกตรงนี้
ตอนน้ำท่วม
ตอนน้ำท่วมก็เลยข้าวมันก็เลยข้าวโดนน้ำลวกแล้วข้าวก็ไม่ขึ้น อายุข้าวนะคะ เดือนต้นๆ
เออเดือนต้น
อ่า อายุกี่กี่วันถึงซ่อมข้าวได้
อายุยี่อายุยี่สิบถึงหนึ่งเดือน
ยี่สิบถึงหนึ่งเดือนก็ซ่อมได้แล้ว อ่า หนึ่งเดือนกว่าๆ เพราะวันนี้เราหนึ่งเดือนกว่าๆเรามาซ่อมอืม
เพราะมันอีนี่ที่น้ำลึกนะต้องให้ข้าวแข็งแรง
อ
ต้นืสูงถึงคอยไงคอย
ม อืม ก็คือแม่บอกว่า ก็คือ
ต้องคอยก้าอ่ะ
ต้องคอย
มันก้ามันเล็กเพราะน้ำลึก
น้ำลึกคอยกล้าให้ต้นใหญ่ แข็งแรง อ่า แล้วก็มาโยน แต่ก่อนเรียกซ่อมเดี๋ยวนี้ก็เรียกโยน อืม มีเพื่อนบ้านซ่อมอยู่ด้วยนะ นาใครนามัน นี่นะคะ อันนี้เป็นพื้นที่ที่ต่ำกว่านี่โนเปรียบเทียบกัน
คือน้ำเพิ่งลดไป
น้ำเพิ่งลดไปนี่ แต่ตอนนี้ก็คือทำได้แล้ว แต่ข้าวก็คือจะล่ากว่าอยู่แล้ว พื้นที่ตรงนี้ประมาณไร่กว่าหรือเปล่า
ไล่ไล่ไล่กว่า
ไร่กว่าๆนี่ ปลายนาของทุกบ้านคล้ายๆก็จะเป็นอย่างเงี้ย มีน้ำ
เป็นที่ลูก
เป็นที่ลุ่มนะ ทำได้ที่หลังนะ ถอนมันเลยหน้านี้ ช่วงนี้ข้าวเนี่ย เดือนต้นๆเนี่ยจะเจอปัญหาอะไรบ้าง
จะเจอปัญหาขยอกม้วนใบ
ขยอกหนอนม้วนใบ เอออ่าศัตรูพืชแม่ทำยังไง
ก็ต้องฉีดยาอะโมโนบู
อืม
ตอนเย็น
อืม ฉีดสักซ้ำสักสามครั้ง อืม
ซ้ำสามสามครั้ง
อืม เช้านี้เราก็โยนข้าวไปก่อน เรามาอยู่ปลายนากันนะคะ ตอนนี้ดูพื้นที่รอบๆ สภาพพื้นที่รอบๆ อันนี้น้ำท่วม น้ำตอนนี้ไม่มีฝนแล้ว เริ่มทำนาได้แล้วนะ อันนี้พื้นที่หนึ่งไร่เศษ เดี๋ยวจะมาทำตามหลังนะ ถ้าปล่อยไว้เป็นพื้นที่รั้งหญ้าจะขึ้น อ่า